เฮ้ยบอยแบนด์จริงด้วย เอ๊ะแก๊งเราอยู่ห้องนี้ปะเนี่ยเฮ้ยใช่เออจริงด้วยแก๊งรอดอ
เออแกงรอดอ
อ่ะพร้อมนับนะหนึ่งสองสามมา
กลับมาอีกรอบ
อ้าวพอ วันนี้ไอ้ไปนี่ใช่คุณเขานั่ง ใครใคร ได้ไหมได้อีกอ่ะ
แล้ว Frame เป็นไง Frame เป็นไงวิเคราะห์ซิวิจารณ์วิจารณ์ ยิ้มอย่างเดียวอ่ะ
หล่อไปลูกต้องทำลายความหล่อนิดนึงอาจจะยากนิดนึงแต่ต้องทำนะคะ อ่ะโบ๊ทอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มา
อะไรไหม
หลุดหลายคนมากแถมทำและอีกนิดนึงอ่ะทำให้มันมากขึ้นดิใช้ร่างกายให้มันขยายร่างกายให้ได้หลายส่วนได้หลายอย่างถูกปะอย่าทำเรื่องซ้ำๆทำเรื่องซ้ำๆไม่รอด แล้วบอกแล้วว่าถ้าเผื่อตัวการเข้ามาหาเพื่อนอาจจะทำให้ตัวเองหลุดสมาธิเวลามองเพื่อนก็ได้ดังนั้นเนี่ยสนใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทำแบบมีสมาธิกลับไปลูก
เป็นโอกาสที่ดีแค่ไหนที่เราได้ทำท่านะ
หนึ่งสองสามมา ยูกิเออแล้วก็ พอ อ่ะโยกิเข้ามานั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเข้ามานั่งบิววี่เข้ามานั่งถูกแล้วลูกมาบิววี่ทานสามคนที่ห้าคนยืนถอยยืนสุดท้ายไป
สุดท้าย
อ่ะหันหลังหันหลังหันหลัง เพื่อนเพื่อนช่วยกันนะเพื่อนเพื่อนช่วยนะช่วยกันนับนะหนึ่งสองสามบอกให้เขารีบออกมานะพร้อม หนึ่งสองสาม คัดพอ พี่หญิงเข้ามานั่งเลยลูกมา Frame สมาธิหลุดตลอดหน้ายังแบบทำไปแล้วยิ้มสามารถถ่ายรูปได้อย่างสวยหล่อเลยอะ ยืนโฟลิงไม่ผ่านลูกแม็กกี้ไม่ผ่านจิมไม่ผ่าน ทำเต็มที่มีสมาธิ มีสมาธิในเรื่องที่ง่ายที่สุดยังทำไม่ได้เลยแล้วทำอย่างอื่นจะทำได้ยังไง
อยู่กับสิ่งที่เราแค่ทำหน้าน่าเกลียดอะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ถูกป่ะ
เอานะพร้อมนะอ่ะช่วยกันนับหนึ่ง สองสามมา พอ อ่ะใคร อ่าในที่สุดก็เข้ามาได้แล้วคนนี้เข้ามา มีใครอีกไหม อีกทีเหอะไปไม่ผ่านไม่ผ่านมาตรฐานครูไป สาเหตุที่ไม่ผ่านอะไรรู้ไหมมีคนมีบางคนที่แบบทำทำอยู่แล้วแอบมาเช็คครู
ใช
แอบสบตาเช็คครูว่าผ่านหรือยัง
่ ใช่
ไม่ผ่านลูกอ่ะไปยืน
ร่างกายมันไปได้เยอะกว่าที่เราทำอ่ะตอนเนี้ย่
ใช
หน้ามันทำได้หลายหน้ามากกว่าที่เราทำอยู่ อ่ะพร้อมพร้อมค่ะ อ่ะส่งใจให้เพื่อนนะ เอาใจช่วยนับหนึ่งสองสามมา
เบาๆเบาๆ แต่ยังดีไม่พอ อ้าวพอ อ่ะหยุดก่อนจิมดีขึ้นมากแต่ยังดีไม่พอ Frame ก็ดีขึ้นมากแต่ยังดีไม่พอแม็กกี้ยัง drop กว่าคนอื่นถอยไปยืนไม่ให้ผ่าน มันทำได้อีกครูเชื่อว่าสามคนนี้ทำได้อีกทำได้อีกมากๆเลยเอา อย่าอื้ออึงอื้ออึงอื้ออึง อ่ะหันหลัง ดีแล้วทำให้มันดีขึ้นอีก เสียงเราดีพอยังร่างกายเราใช้ได้เยอะยังสมาธิเราดียังอย่าสนใจคนอื่นมาพร้อม หนึ่งสองสามมา
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด
ทำไปเสียงเสริมสมาธิ
น่ารักอยู่น่ารักอยู่ อ่า ไม่อ่ะ
พอ
หยุด
drop กว่าเดิมไม่ได้ดีขึ้นเลยแย่ลงกว่ารอบเมื่อกี้กลับไปยืนถอยหลังใหม่ Frame ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นยุ่งกับสนใจกับตัวเองการที่มีสมาธิไปหาคนอื่นปุ๊บทำให้แกเสียทันที ถอยไป เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำผ่าน
จิมยังน่ารักอยู่นะ
จิมบอกขอโทษนะครูหนูพยายามแล้วเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักอ่ะ
อ่ะมา หายใจเข้าลึกๆ หลับตามีสมาธิกับตัวเองก่อน
ทีเดียวทีเดียว
เอาให้จบ
เสียงร่างกาย ไม่ต้องคิดให้มันพาไป
มองดูหน้าตัวเองในกระจกซะ
หน้ามันบูดเบี้ยวได้กว่านี้เปล่า
เนี่ยหน้าเราแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ พร้อม หนึ่งสองสามมา แม็กกี้สมาธิ
ใช่
จิมก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
หลุดบ้าง
หน้าแดงแล้วว่ะ
อ้าว
อ้าว
ไปไอ้เข้ามา
Frame ไหม
สองคนนี้จิมแม็กกี้ดีขึ้นมากแล้วเพียงแต่